วันนี้ผมได้ขนดินมานะครับ เตรียมที่จะ ทำการหมักทิ้งไว้ หนึ่งเดือนนะครับ ก็ เมื่อขนดินมาเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่คือน้ำหนึ่งบัว น้ำหนึ่งบัวเราก็นี่เลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ลงไปเลยครับ เราทำเองไม่ต้องเสียดาย นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ ทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นดินก้อนใหญ่มากเลยนะครับ เป็นหน้าดิน นะครับ เป็นหน้าดินที่ ซื้อมา แล้วก็ทำการหมักทิ้งไว้นะครับ หมักก็อบไว้อย่างนี้เลยครับ หาวัสดุอุปกรณ์เท่าที่มี นี่ครับ อ่าพลางแต่งให้จุลินทรีย์เขาทำงาน